ในช่วงของการเรียนการสอนออนไลน์เว็บไซต์หนึ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณครูมากๆ นั่นก็คือเว็บไซต์ที่ใช้สำหรับการย่อลิงก์หรือว่าย่อ URL ให้สั้น มาลองเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปนี้ครับ bitly.com หนึ่งเว็บไซต์ดีๆที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณครูทั่วจักรวาล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT SHARED นะครับ แน่นอนครับในช่วงของการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยนะครับหรือว่าในช่วงของการเรียนการสอนทางไกลเนี่ยคุณครูหลายท่านคงมีโอกาสได้ใช้สื่อการสอนใหม่ๆ เกมใหม่ๆ แล้วก็ได้พบเจอกับเว็บไซต์ใหม่ๆนะครับทีนี้นะครับยกตัวอย่างเว็บไซต์ Live Worksheet เวลาที่เรามีการ custom ลิงก์เองหรือว่ากำหนดตั้งค่าลิงก์เองเนี่ยจะเห็นว่าลิงก์เนี่ยยาวมากๆนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะมาแนะนำเครื่องมือดีๆที่ใช้ย่อลิงก์ แล้วจะย่อแบบไหนให้ง่ายและคุณครูสามารถกำหนดค่าเองได้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยโอเคครับอันดับแรกนะครับเราก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า bitly.com นะครับซึ่งจะพาไปทดลองย่อนะครับโดยที่ยังไม่มีการสมัครสมาชิกก่อนนะครับสมมุติว่านะครับผมได้ไปที่เว็บไซต์ Wikipedia นะครับแล้วได้นำลิงก์นะครับข้อความตรงนี้มา ซึ่งก็เมื่อนำมาวางใน Notepad นะครับอะไรที่เป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็พยัญชนะภาษาอังกฤษแบบนี้ซึ่งจะดูยากมากๆนะครับเราก็จะนำลิงก์นะครับทั้งหมดตรงนี้ที่เราได้มาเนี่ยมาที่เว็บไซต์ bitly.com นะครับแล้วตรงกลางเนี่ยจะเห็นคำว่า shorten your link นะครับก็นำมาวาง หลังจากนั้นก็กด shorten นะครับกดได้เลยนะครับกด shorten ได้เลย เราก็จะได้นะครับลิงก์ออกมาในลักษณะแบบนี้ copy ไปใช้งานได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราก็สามารถ ที่จะนำไปส่งให้กับนักเรียนได้ตามช่องทางต่างๆที่เราใช้ติดต่อสื่อสารกับนักเรียนนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมจะเปิด หน้าใหม่แล้วก็ ลองนำลิงก์ที่ย่อมาวางนะครับกด enter นะครับ ก็จะเห็นว่าจะไปที่เว็บไซต์นั้นได้เลยอันนี้ในกรณีที่เรายังไม่สมัครสมาชิกนะครับทีนี้เนี่ยเวลาที่เราไม่สมัครสมาชิกเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดอยู่2อย่างหลักๆด้วยกันคือ1นะครับเมื่อเรานำมาย่อได้สักพักเนี่ยอาจจะ10อัน20อันนะครับก็จะ ไม่สามารถทำได้นะครับเว็บไซต์ก็จะขึ้นมาแจ้งเตือนว่าให้เราสมัครสมาชิกก่อนนะครับและอย่างที่2นะครับถ้าเกิดเราไม่สมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเราจะไม่สามารถกำหนดลิงก์เองได้นะครับคือกำหนดง่ายๆให้เป็นแบบชื่อเราอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นตัวเลขเป็นพศ ถ้าจะกำหนดได้เนี่ยเราต้องสมัครสมาชิกนะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการสมัครสมาชิกง่ายๆกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับแนะนำให้คุณครูเนี่ยเข้า Gmail ไว้ก่อนนะครับ เข้า Gmail ไว้ก่อน เพราะว่าเราจะสมัครสมาชิกโดยใช้ gmail.com นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่เว็บไซต์ bitly.com นะครับ แล้วกดไปในส่วนของ Sign up for free ครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าเฮ้ยเสียเงินเหรอเนี่ยนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงครับ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับ เราจะเห็นฟรีนะครับ เราจะเห็นคำว่าฟรีตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกใช้ งานหรือว่าสมัครสมาชิกแบบฟรีๆได้ ซึ่งก็จะมีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อยนะครับ จริงๆก็ไม่เล็กน้อยแล้วนะครับ ก็เยอะอยู่แต่ว่าเราสามารถใช้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ใช้แบบฟรีๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ ด้านล่างจะมีคำว่า get start นะครับ ในส่วนของฟรีตรงนี้กด1ครั้งนะครับ ก็จะพาเรามาในหน้าของ sign up and start shortening นะครับ เราก็จะกดไปในส่วนของ sign up with Google นะครับ แล้วก็ทำการเลือกอีเมลของตนเองเลยครับผม หลังจากนั้นนะครับก็กดไปที่คำว่า create new bitly account นะครับ กดคลิก1ครั้ง หลังจากที่เรากดนะครับในส่วนของการสร้าง Account ใหม่แล้วนะครับ ก็จะมี 3 ปุ่มให้เราเลือกนะครับ เราจะเลือก อันไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมขอกดไปที่คำว่า skip this step นะครับ กดคลิก1ครั้ง เราก็จะเข้ามาในส่วนของการใช้งาน bitly เลย นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการสมัครง่ายๆ ต่อไปเราไปเรียนรู้วิธีการสร้างลิงก์นะครับ หรือว่าย่อลิงก์ให้สั้น หลังจากที่เราสมัครสมาชิกกันแล้วครับ โอเคครับ หลังจากที่เราสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะครับ เราก็จะมาอยู่ในส่วนของ Dashboard หรือว่าในส่วนของ app.bitly.com นะครับ ซึ่งเวลาเราต้องการจะสร้างลิงก์สั้นเองเนี่ย หรือว่ามีการย่อลิงก์นะครับ เราก็จะกดไปในส่วนของคำว่า create แล้วก็นำลิงก์ที่ยาวๆของเรานะครับ ในที่นี้ผมเป็นลิงก์ของ Live Worksheet นะครับ คัดลอกมา แล้วก็หลังจากที่เรากด create แล้วนะครับ ในส่วนของ enter long URL เนี่ย เราก็กด Ctrl V วางได้เลย นะครับ เมื่อวางเสร็จแล้วนะครับ ก็กดไปที่ปุ่ม create 1ครั้ง นะครับ ในลักษณะแบบนี้ ก็จะได้ลิงก์สั้นๆมานะครับ เราก็ทำการกด copy ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ นำนะครับไปส่งให้กับนักเรียนในช่องทางต่างๆ ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Group ปิด Facebook Messenger Google Classroom นะครับ ส่งไปในZoom ในช่องแชทได้เลยนะครับ เมื่อนักเรียนไปเปิดเนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ก็นำลิงก์มาวางแล้วก็กด Enter ก็จะเข้ามาในส่วนของลิงก์ที่เราได้ทำการย่อไว้นะครับ ก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นในกรณีที่เรายังไม่กำหนดเองนะครับ เรายังไม่กำหนดเอง ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากให้ง่ายนะครับ กับนักเรียนและสะดวกต่อคุณครูด้วยเนี่ย เราจะต้องนำลิงก์มาย่อแล้วกำหนดชื่อลิงก์เอง ถามว่าทำยังไงไปเรียนรู้กันเลยครับ โอเคครับวิธีการในการกำหนดลิงก์เองก็ไม่ยากนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้นำลิงก์ที่ต้องการก่อนนะครับ คัดลอกลิงก์ที่ต้องการในที่นี้ผมก็มีลิงก์ของ Live Worksheet ที่กำหนดค่าเองนะครับ เดี๋ยวจะ ทดลองให้ดู 2 ตัวอย่างนะครับ กด Ctrl C ไว้ในลักษณะแบบนี้ เหมือนเดิมครับ กดไปที่ปุ่ม Create นะครับ แล้วก็วางนะครับ วางตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็กด Create นะครับเป็นหลายท่านบอกเฮ้ยมันก็เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ให้มาดูในส่วนของ Customize นะครับ Customize ตรงนี้ Customize Back Half เนี่ยเราสามารถลบข้อความออกได้นะครับ ข้อความที่หลัง slash เนี่ยแล้วเราก็ใส่เป็นของเราเองครับ อย่างเช่นผมใส่คำว่า k duck นะครับ1ในลักษณะแบบนี้แล้วกด save นะครับ ถ้าได้นะครับก็จะขึ้นว่าลิงก์เนี่ยได้ทำการถูกการแก้ไขแล้วก็จะขึ้นตรงนี้ปรากฏขึ้น แต่ถ้าเกิดมันซ้ำกับของคนที่เคยมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ซ้ำกับของคนที่เคยมีอยู่แล้ว ก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาให้เรานะครับ เราก็เพียงแค่เปลี่ยนชื่อเท่านั้นนะครับ ทีนี้ผมจะลองคัดลอกตรงนี้ นะครับ แล้วทำการมาวางดูนะครับ จากเดิมที่เป็นลิงก์ที่เป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเนี่ย เมื่อเรากำหนดค่าเองแล้วก็จะง่ายต่อการจำด้วยนะครับ อย่างเช่นผมย่อละ bit.ly/kduk1 แล้วกด enter นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เข้ามาที่ใบงานได้เลยนะครับ โอเค ลองอีกอันนึงนะครับ ผมจะลองนำลิงก์นะครับของผังความก้าวหน้าที่ ยาวๆตรงนี้นะครับ ไปย่อนะครับ เราก็จะกดตรงนี้แล้วก็ create เหมือนเดิมนะครับ วางนะครับ แล้วก็กด create หลังจากนั้นนะครับก็เปลี่ยนในส่วนของ Customize Back Half นะครับ ผมจะลองพิมพ์คำว่า TDS นะครับ TDS 2564 นะครับ 2564 แล้วกด save นะครับ ก็จะเห็นว่าได้แสดงว่าไม่ซ้ำกับลิงก์ของคนอื่นนะครับ หรือว่ายังไม่มีใครเคยตั้งลิงก์แบบนี้นะครับ ผมก็จะกด copy แล้วลองนำมาเปิดดูนะครับ bit.ly/tds2564 กด enter ปึ้งนะครับ ก็จะเข้ามาที่ผังความก้าวหน้าเลยในลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณครูท่านใดเนี่ยต้องการนะครับที่จะกำหนดลิงก์เองนะครับ ก็สามารถที่จะกำหนดได้ง่าย ๆ แบบนี้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ก่อนจบนะครับ แถมนิดนึงนะครับ ลิงก์ที่เราสร้างเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งเราสามารถกดไปดูได้ด้วยว่ามีคนกดเข้ามาแล้วกี่คนกี่ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการดูสถิติด้วย โอเคครับ ในคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสมัครสมาชิก การย่อลิงก์แบบปกตินะครับ แล้วก็การย่อลิงก์แบบกำหนดเอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าดูคลิปนี้คนเดียวครับ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆด้วย ถูกใจด้วยไลค์ด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachDent Share ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอบคุณมาก สวีดัสสวัสดีครับ